ครับวันนี้เราจะมารีวิวบ้านเรือนนี้กันนะครับ ที่พระพุทธเจ้าเกิดนะครับ อันนี้คือที่โหนสำหรับออกกำลังกายนะครับ อันนี้คือสะพานผู้กล้าหาญครับ มีที่ขับรถได้ด้วยครับ อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะครับ สวยมากเลย
ได้ แซงแล้ว เด็กขี้ป๊อต
อาหารอร่อยมากเลยครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องกวีพาทัวร์ด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย